ท่านนายกนะครับได้มาพบปะกับพวกเรานะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของขยะ
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ครับสวัสดียามบ่ายนะครับท่าน ผู้แทนเกษตรกร นะครับ ของภาคใต้นะครับท่าน ผู้ใหญ่บ้าน รพสต นะครับ อุทยาน อ่าวมะนาวเขาตะโจงนะครับตัวแทน ท่านผอ.โรงเรียนแล้วก็ตัวแทนครู นะครับ ทำไมต้องเชิญเฉพาะบ้านคีรีก็คงสงสัยเนาะ ว่าทำไม อะไรอะไรก็คีรีเมื่อวานซืนก็เพิ่งเก็บขยะสดๆร้อนๆเพิ่งเสร็จเนาะก็ขอบคุณนะครับผู้นำตัวแทนหลายคนก็มีส่วนร่วมปฏิบัติหน้าที่ตามที่เราอยากแก้ไขและก็เราอยากพัฒนาตำบลเราหมู่บ้านเราบ้านเรา นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลย ฟันธงว่าอยากได้บ้านคีรีไม่ใช่บ้านท่านสกปรก ไม่ใช่นะเดี๋ยวหาว่าทำไมนายกเลือกบ้านคีรีเพราะว่าหมู่บ้านท่านสกปรกจึงอยากทำไม่ใช่ ก็คือมันส่วนประกอบเนี่ยนะครับตั้งแต่แรกนะครับท่านก็ทราบดีผมไม่ต้องบรรยายมากนะครับโครงการที่จะลงครั้งแรกเนี่ยของวิทยาลัยของเทศบาลก็แล้วแต่ ก็ผมดู ผู้นำก็อีกแบบหนึ่ง นะครับประชาชนก็อีกแบบหนึ่ง นะครับแล้วก็เขียนมาลอกมาสิ่งดีๆก็กลับมาทำมาปรับใช้ นะครับผมก็จะไปด้วยนะครับไปพร้อมกัน
ต่อยอดนะครับเพิ่มเพิ่มความ ยั่งยืนนะครับให้เรื่องของการจัดการขยะแบบเป็นพหุภาคีนะก็คือทุกคนเป็นองค์คาพยพเดินไปพร้อมๆกันแล้วทำขับเคลื่อนกันไปพร้อมๆกันเพื่อที่ให้ตำบล กะลัวเหนือนะครับนะครับเรามีความโดดเด่นเรื่องของการจัดการขยะนะครับรวมของเราให้เป็นตำบลขยะพอเพียงนะครับอย่างยั่งยืนนะฮะฟังแล้วอาจจะงงขยะพอเพียงคืออะไรนะฮะ คำว่าขยะพอเพียงนะครับก็มาจากรากของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บเรามาอยู่ที่ตำหนักนะครับมาอยู่ใกล้ตำหนักแล้วตำหนักเนี่ย เป็น ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะท่านทรงให้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเอาไว้นะฮะแล้วเขาเรียกว่า ถ้าเหมือนเหมือนต่างประเทศก็บอกเป็นเป็นคนอังกฤษ คนอังกฤษคือเขาต้องอะไรนะการกินการอยู่เขาต้องแบบมีเขาเรียกผู้ดี <laughs> นะฮะทุกอย่างแต่จริงๆเรายังสามารถดื่มน้ำจากแก้วนะฮะได้เลยนะฮะนี่ต้องเอาหลอดมาคุณยิ่งคุณผู้หญิงต้องหยิบสองนิ้วแล้วค่อยๆดูดนะฮะเพื่อความสวยงามในการถ่ายรูปนะฮะเวลาเราไป กินน้ำชากินอะไรนะอเมซอนต้องแก้วสวยๆถ่ายรูปเซลฟี่นิดนึงแล้วดูดนะขยะมันเกิดจากความไม่พอไม่พอดี เราใช้เกินความจำเป็นนะฮะจริงๆปัจจัยสี่ของของเราอะความต้องการของมนุษย์มันมีอยู่ไม่มากนะฮะที่เราเรียนมาแค่นั้น ทิ้งนะครับมันไม่ได้เอามาใช้รีไซเคิลได้ไม่ใช้อย่างยั่งยืนนี่คือ นี่คือก็เลยยกหัวข้อขึ้นมาว่าเราต้องมีการจัดการขยะแบบพอเพียงนะครับตามตามรอยของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะ แต่พอมาอยู่ที่นี่นะฮะถามว่าทำไมจำเป็นหนึ่ง เรามีพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ เรามีอุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยงซึ่งทราบข่าวจากท่าน หัวหน้านะฮะว่าตอนนี้กำลังเข้ากระบวนการที่จะยกฐานะขึ้นเป็นอุทยานอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะในเร็ววันนี้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นประเด็นอีกประเด็นเลยนะเรามีเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ เรามีศูนย์การศึกษาพิกุลทองนะครับซึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ที่นี่ล้วนๆแล้วคนที่อื่นก็จะมาดูงานที่นี่นะฮะ คนก็จะมองว่าเรามีต้นแบบเรื่องการจัดการขยะอินทรีย์การจัดการแต่ทำไมคนหมู่บ้านในรอบๆข้างของศูนย์ ทำไมถึง น่าจะยกฐานะขึ้นไปใกล้เคียงกับศูนย์น่ะกลายว่าพอ เหมือนเราไปเบตงนึกออกไหมฮะ ขับรถไปทางนะครับเสด็จพระดำเนินทุกปีเราจะเจอแล้วปัญหาเดิมๆพอเสด็จที อ่ะเดือดร้อนกันแล้วหนึ่ง ทำไมเราถึงไม่ทำให้มันคงที่ ทำให้มันสมบูรณ์แบบตลอดเวลา ท่านเสด็จตอนไหนปุ๊บเราแค่ทำงานแค่สองวันเสร็จจบไม่ต้องทำอะไรมากเคลียร์พื้นที่ใช้เวลาแป๊บเดียวแต่นี่เราต้องลงเก้าสิบหกตัน เท่ากับเก้าสิบหกคันรถสิบล้อคิดดูรถสิบล้อวิ่งขนดินไปถมที่บ้านท่านนะฮะเก้าสิบหกคันได้ปริมาณดินขนาดไหนนะฮะอยู่ที่ประมาณแสนสี่ที่เราเจอทุกวันนี้ นะครับแสนสี่นี้ยังไม่หมดนะ นะฮะยังมีขยะที่ท่านบอกว่า ไม่มาเก็บอีกทำไมไม่มาเก็บที่โรงเรียนทำไมไม่มาเก็บที่อุทยานทำไมไม่มาเก็บในหมู่บ้านยังมีเหลือที่เรายังไม่เก็บอีกอีกตั้งเท่าไหร่เพราะเราเก็บไม่ทันเพราะเรามีรถอยู่แค่สามคัน นะฮะสามคันต่อการจัดเก็บขยะทีหนึ่งนะครับประมาณแสน นะครับต่อเดือนนะครับ เออแสนต่อเดือนเราเอาไม่อยู่นั้นถ้าเกิดเราเก็บหมดจริงๆนะฮะถ้าสี่ต่อเดี๋ยวจะคุยท้ายๆอ่ะผมก็เคยนึกหลักเราใช้หลักอะไรมาจัดการขยะที่นี่เราบอกแล้วเราใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดังนั้นเราก็ต้องใช้หลักนะครับหลักพอเพียงเรื่องขยะนะฮะหลักพอเพียงก็คือต้องใช้อย่างพอประมาณเหมือนที่บอกนะครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือสร้างขยะที่มันจำเป็นจริงๆที่จำเป็นต้องมีแต่อันใดที่ไม่หลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยงมันซะนะฮะ มีเหตุผลนะครับ เราใช้แล้วนะฮะเราต้องมีเหตุผลว่าเราจะจัดการกับมันยังไงนะมาคิดเหตุผลกันคิดวิธีการกันว่าเราจะจัดการกับมันยังไงนะฮะใช้หลักเออเราจะรีไซเคิลเราจะทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้หลักคิดของเรานะครับหาเหตุหาผลมาทำแก้ไขปัญหากับมันให้ได้นะฮะสุดท้ายคือภูมิคุ้มกันของเรานะครับ การที่เราจะทำอะไรนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่สร้างภูมิคุ้มกันเหมือนเด็กไม่ได้ฉีดวัคซีนเอาไว้ล่วงหน้า ยังไงก็ป่วยเป็นโรคนั้น เดี๋ยวพอเก้าเดือนก็เป็นหัดนะฮะเดี๋ยวก็เป็นตับอักเสบบีนะฮะถ้าเราไม่ป้องกันไว้ก่อน เนี่ยหลักที่สำคัญคือหลักภูมิคุ้มกันที่จะมาจัดการเรื่องขยะ เราทำไงให้ชุมชนเรามีมาตรการขึ้นมานะหรือเรามีวิธีการหรือกลวิธีอะไรต่างๆ เรากำหนดมันขึ้นมาแล้วทุกคนทุกภาคีทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมแล้วตั้ง
คงไม่ต้องตอบหรอกเนาะ เห็นด้วยไหม มันถือว่าขยะนี้เอ่อมันเป็นปัญหาอันดับหนึ่งด้วยซ้ำไปที่จะต้องจัดเก็บใช่ไหมผมขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้มาจากไหนผมได้เป็นกรรมการของสิ่งแวดล้อมของจังหวัดนราธิวาสเมื่อปีเมื่อเมื่อปีที่ผ่านมาก็มีงบอยู่ก้อนหนึ่งสามแสนหรือว่าประมาณนั้นแหละเขาจะคืนแล้วผมก็บอกว่าผู้ว่าผมขอได้ไหมขอลงตำบลกะรัวเหนือก็โทรนายกนายกบอกสนใจไหมบอกสนใจครับเป็นโครงการจัดเก็บขยะท่านนายกนายกเอาเลยเอาเลยผมก็พอดีที่เสนอโครงการในวันนั้นก็ต้องมีแบบโครงการเข้าไปก่อนนี่เราเองตัวโครงการยังไม่มีในวันนั้นน่ะนะผมบอกท่านประธานครับประธานก็คือผู้ว่ารองผู้ว่าเป็นประธานในการประชุมบอกว่างั้นผมขอขอล็อกและกันสักหนึ่งโครงการตรงนี้ไม่ต้องคืนเดี๋ยวผมปรึกษานายกแล้วนายกสนใจพอดีตัวโครงการอยู่ที่สำนักเทศบาลอยู่ไม่วันนี้ผมไม่เอามาดีตามซอยก็ดีถ้ามันขยะมันล้นถังเมื่อไหร่นั่นคือปัญหาที่ตามมาใช่ไหมเพราะนี้จะทำอย่างไรตรงนี้จะรอเทศบาลรอผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเก็บนี่ผมว่าท่านก็คงทราบอยู่ใช่ไหมบางหมู่บ้านบางจุดมันสองวันเต็มแล้วเพราะเอิญขอบเขตของการเก็บขยะนี่มันมีจำกัดเทศบาลอีกสามวันต่อครั้งเข้าไปเก็บตรงนี้ถึงผมบอกว่าผมมีแนวคิดบอกว่าเออจะทำอย่างไรให้เทศบาลตำบลกะรัวเหนือหรือคนตำบลกะรัวเหนือก่อนที่จะไปทิ้งใครในถังอ่ะจะจัดเก็บตัวเองก่อนใช่ไหมรู้จักแยกแยะไหนที่มีประโยชน์เอาเก็บสิไม่ต้องพลาสติกก็ใส่ขวดที่มีประโยชน์ก็ใส่แล้วก็ใส่ไปหมดในนั้นใช่ไหมเอาส่วนที่มีประโยชน์ตัวไหนทำปุ๋ยได้ทำอะไรได้มันก็จะเป็นการลดของถังขยะไปใช่ไหมแต่ความเหม็นไม่เผยอีกหนอนอีกต่างหากแล้วหมาเข้ามาเคลียร์คว่ำอีกต่างหากแล้วรถผ่านไปผ่านมาก็ฟุ้งกระจายหมดเลยตรงเนี้ยหลายจุดนะของตำบลกะรัวเหนือหลายหมู่บ้านที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยผมเลยว่าทำอย่างไรจะต้องให้เทศบาลนี่เกิดมีสร้างความตระหนัก ทุกชุมชนให้จัดเก็บตัวเองก่อนนะจัดเก็บก่อนหมายถึงว่าก่อนเป็นขยะเอาให้ขยะที่นั่นจริงๆถึงจะเป็นถังขยะไอ้ไหนที่เป็นได้ ดูเลยไอ้ข้าวไม่เป็นไรท่านไอ้ที่ไม่หล่นเข้าข้างในเนี่ยใช่ไหมโอ้โหเป็นแม้กระทั่งสำนักงานผมที่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันน่ะถามน้องๆสำนักงานดู ตรงอื่นมันไม่เป็นไรแต่มันอยู่หน้าบ้านคนมันเกรงใจไอ้ตรงนั้นเราเป็นสำนักงานแต่มันกระจกมันคงไม่รู้ว่ามีคนขับเฟี้ยงก็เฟี้ยงโอ้โหกลายเป็นที่ว่างเอาอีกแล้ว เนี่ยเพราะว่าจะทำอย่างไรเหล่านี้มันต้องสร้างจิตสำนึกกันแหละนะ วันนี้เขาไม่เขาไม่จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่บอกว่านี่คือปัญหาที่ทุกภาคส่วนที่ทุกๆคนมาอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้จะต้องจุดประกายและจะต้องไปถ่ายทอดต่อไปว่าทำอย่างไรก่อนจะลงถังขยะเนี่ยจะเก็บรายได้ในส่วนหนึ่งครับก็ขออนุญาตแค่นี้ครับครับขอบคุณครับ
อ่าครับ
นะครับ ตามที่ประธานบอกตะกี้เนี่ย นะครับ มันไม่ใช่ง่ายนะครับที่ที่ จะเขาเรียกว่าปลูกจิตสำนึกของ ชาวบ้านเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับ ผมจะบอกว่าไงเดียอสมผมเองเนี่ยทั้งแปดคนเนี่ยเก้าคนเนี่ย ถ้าจะบอกว่าคนอื่นจะเชื่อหรือไม่นะครับ เหยียบแพมเพิร์สกระเด็นหน้าตัวเองยังมีครับ นะครับ อุตส่าห์ไปเก็บให้เพื่อนนะครับ เหยียบเหยียบคนหนึ่งไปไปกระเด็นโดนหน้าอีกเพื่อนหนึ่งนะครับเมื่อวานซืนยังโดนอีก นะครับผมทำอยู่ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับ ที่ทำมาทำมาก็ไม่ได้ไม่ได้หวังว่าจะเป็นหมู่บ้านดีเด่นอะไรต่างๆไม่ใช่ครับก็ทำเฉพาะในละแวกของหมู่บ้านนะครับ คือแรงบันดาลใจจริงๆของบ้านคีรีก็มาจาก ถ้าทุกท่าน ยังจำได้ปีห้าเจ็ดห้าแปดเป็นปีที่กะลัวเหนือของเราได้แชมป์ โรคไข้เลือดออกนะครับ ไข้เลือดออกเด่นที่สุดของจังหวัดนราธิวาสคือของอำเภอเมือง อำเภอเมืองก็คือตำบลกะลัวเหนือ ตำบลกะลัวเหนือก็คือช่วงนั้นห้าเจ็ดห้าแปดก็อยู่ที่หมู่สี่แต่ผมกันไว้ก่อนหมู่สิบ พยายาม แรกๆก็คืออสมเก้าคนทำทุกเดือนละครั้งต้องเก็บขยะให้ได้นะครับ นานๆมาก็พอได้อิหม่ามมาร่วมด้วยก็ สบายใจแล้ว เขาเรียกว่าสรุปแล้วว่าตอนนี้บ้านคีรี ผู้นำทุกระดับต้องมีการส่วนร่วม มีส่วนร่วมไม่พอต้องทำเป็นแบบอย่างที่ดีของชุมชนนะครับก็อย่างที่ประธานบอกเมื่อกี้เนี่ย ไปทิ้งได้เสาร์อาทิตย์จันทร์วางคารไปเก็บไม่ทันได้มีในทาง ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆหรือในเสียงเสียงตามสายนะครับก็คือ พุธพฤหัสศุกร์เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เก็บที่บ้านก่อน นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราเก็บเนี่ย เพราะว่าเป็นของเราเราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปออกไปตาก ตากน้ำตากลมอะไรมันจะเหม็นเก็บที่บ้านเราให้ดีก่อน พอเสาร์อาทิตย์จันทร์ไปใส่ถังขยะแล้วก็รถเทศบาลจะไปเก็บนี่นี่นี่คือเขาเรียกว่ารูปแบบหนึ่งที่เราจะทำที่เราทำอยู่นะครับ
จริงๆท่านหัวหน้าคนเก่า ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ ทีนี้กรมอุทยานก็มีคำสั่งลงนามที่แปดที่ผ่านมาได้ส่ง หัวหน้าคนใหม่มา ตอนนี้ท่าน ท่านยังไม่มารับงานครับท่านนายก แต่พรุ่งนี้คาดว่า ท่านผอ.สั่งให้หัวหน้าคนใหม่มาร่วมงานกับท่านผู้ว่าด้วย ถ้าท่านมาทันก็คงเจอท่านนายกพรุ่งนี้ คือ อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเนี่ยจริงๆแล้ว มีหน้าที่ แค่สนองครับ ผอ.คือต้องสนองอย่างเดียวเลย คือเป็นงานบริการเต็มๆเลย คือถ้าข้างนอกเห็นใจ ข้างในก็เบาหน่อยครับ ถ้าข้างนอกไม่เห็นใจนี่ ขนาดมีถังมีถังเก็บขยะอยู่ใกล้ๆ เอ่อ ท่านท่านบางคนเนี่ยยังยังอุตส่าห์ทิ้งแพมเพิร์สอีกไม่ลงถังนะครับ คือเจ้าหน้าที่นี่ ต้องไปหยิบช่วยใส่ให้ คือ ไม่ไม่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย คือเป็นงานที่ว่าต้องสนองอย่างเดียวครับผอ.คือถ้าข้างนอกที่พวกเราที่ท่านกำลังวางโครงการแผนงานอะไรอยู่เนี่ย คือถ้าประสบผลสำเร็จ สูงยังไงอ่าวมะนาวก็ เจ้าหน้าที่อ่าวมะนาวก็เบาลงแค่นั้นครับ ขอบคุณมากครับ
การโรงเรียนบ้านปุลากะปะนะคะ สำหรับโรงเรียนบ้านปุลากะปะเนี่ยนะคะเราก็ เล็งเห็นถึงความสำคัญของขยะเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ถ้าสังเกตว่าถ้าไปอ่าวมะนาวแล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้าไปทางปุลากะปะเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่า จะมีขยะ อยู่นะคะดิฉันย้ายมาโรงเรียนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ปีนี้เข้าปีที่สองแล้วนะคะเรื่องแรกที่จะทำก็คือเรื่องของขยะค่ะ เป็นอะไรที่พูดหน้าแถวทุกวันอบรมเรื่องขยะว่าเขาอาย นะคะนักเรียนอายที่จะถือขยะมาฝากที่ธนาคารโรงเรียน นะคะ ก็เลย คิดว่าน่าจะเราน่าจะเริ่มกันที่ตรงปลุกจิตสำนึกนะคะให้เขามีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะรักษา ธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะที่ท่านผอ.พูดถึงเมื่อว่าเมื่อกี้ว่า เราอยู่ในปากทางเข้าไปทางอ่าวมะนาวนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่สวยงามนะคะ เราควรมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และก็รักษาธรรมชาติ เด็กๆทำง่ายโดยการไม่ทิ้งขยะนะคะ ช่วยกันรักษาค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ได้เชิญโรงเรียนมาพูดคุยในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
Apa ni ตัวแทนของมัสยิดบ้านคีรีจะพูดว่า sampah ataupun ขยะนะในมัสยิดและที่ตาริกาของผมเนี่ย นี่ที่ตาริกาก็มีธนาคารขยะ แล้วก็บริเวณมัสยิด กรรมการมัสยิดและตัวอิหม่ามแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านส่วนร่วมทุกคนเนี่ยนี้เก็บขยะไปขายที่ธนาคารขยะของโรงเรียน ขอแค่นี้ครับขอบคุณมาก
ท่านนายกท่านผอกและผู้เข้าร่วมประชุมวันนี้ทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวนุสลาปอเตนะคะ มาเป็นตัวแทนของรพสตนะคะพอดีผอก็ติดประชุมที่สาธารณสุขอำเภอ ก็สำหรับในเรื่องของการจัดการขยะนะคะ ที่ได้พบเจอในพื้นที่ของตำบลกะลัวเหนือ ที่ได้มาทำงานที่นี่ประมาณสามปีกว่าๆก็คือตลอดเวลาที่สามปี เราก็ได้ลงชุมชนเกือบทุกชุมชน เนื่องจากว่ามันจะมีโรคระบาดที่เกิดขึ้นก็คือโรคไข้เลือดออกอย่างที่ผู้ใหญ่ได้พูดเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะได้เห็นสภาพขยะในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันมันเกิดจากจิตสำนึกของแต่ละบุคคลหรือว่าเกิดจากการที่ชาวบ้านเขาขาดความรู้ เพราะจุดนี้เราก็ไม่ได้ทำการวิจัยหรือไม่ได้ตามทำอะไรนะข้อซักถามว่าเกิดจากปัญหาอะไร การที่เขาขาดความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะมากกว่า เพราะว่าชาวบ้านบางคนเขาจะไม่รู้ว่าขยะตัวนี้เขาควรทิ้งตรงไหน ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แต่สำหรับบางคนเขาก็อาจจะเข้าใจบางบ้านก็อาจจะไม่มีเนื่องจากว่าเขาสามารถคัดแยกขยะได้ อย่างเช่นพวกที่เป็นพวกกระป๋อง พวกที่เป็นพลาสติกที่สามารถเอามารีไซเคิลได้เขาก็จะใส่ต่างหาก แต่สำหรับบางบ้านส่วนใหญ่เขาจะไม่มีการคัดแยกขยะ คิดว่าถ้าเรื่องปัญหาของขยะถ้าจะให้ลดลงได้ ก็อาจจะมาจากต้นทางก็คือภายในบ้านของแต่ละคน ถ้าแต่ละคนสามารถที่จะคัดแยกขยะได้ เชื่อว่าขยะอาจจะลดลงได้ในพื้นที่ของเรา
ที่ของบ้านพี่สมบูรณ์นะครับไปใช้พื้นที่ของหมู่สิบนะครับโดยทางท่านผู้ใหญ่และลูกบ้านของท่านผู้ใหญ่ก่อนนำร่องหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนนะครับในส่วนของการจัดการขยะอ่าวมะนาวนะครับเราก็มาช่วยกันนะครับในการจัดการขยะของโรงเรียนของมัสยิดเราก็มาร่วมกันนะครับอ่ะพอ